ครับสวัสดีครับกลุ่มข้าวเดินตามพ่อนะครับ กลุ่มข้าวเดินตามพ่อสวนจ่าพลนะครับได้ตระหนักถึงพืชประจำถิ่นและก็เป็นวัชพืชเราก็เปลี่ยนวัชพืชให้เป็นพืชเศรษฐกิจสิ่งนั้นที่เราก็ทำคือลูกเขาคันนะครับลูกเขาคันตอนนี้เราสามารถแปรรูปเป็นน้ำดื่มเพื่อสุขภาพนะครับและก็เขาคันแช่ฟิตนะครับเพื่อสำหรับพร้อมแกงเก็บไว้เป็นปีความเป็นมาของกลุ่มข้าวเดินตามพ่อรวบรวมเกษตรกรและก็ชาวบ้านที่อัตกรรมหลายคนนะครับเพื่อที่จะให้นำตลาดมาสู่ ชุมชนนะครับการร่วมมือร่วมใจของเกษตรกรกลุ่มข้าวเดินตามพ่อเรามีสินค้าหลากหลายนะครับหลากหลายอาชีพและแต่ละคนเราก็แบ่งหน้าที่กันทำนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ ลูกเขาคันก่อนนะครับนี่ลูกเขาคันนะครับลูกเขาคันของเราเนี่ยสามารถผลิตเป็นแช่ฟิตนะครับพร้อมแกงนะครับพร้อมแกงสามารถเก็บได้เป็นปีผ่านการเพาะเชื้อไร้ใช้แพ็กสูญญากาศนะครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำน้ำเขาคันนะครับน้ำดื่มเขาคันเพื่อสุขภาพนะครับน้ำดื่มเขาคันเพื่อสุขภาพระบบขับถ่ายและก็ผิวพรรณมีวิตามินซีสูงมันมีสองชนิดครับคือแบบสุกและก็แบบดิบนะครับสินค้าต่อไปนั่นก็คือที่เรียกว่าน้ำส้มกล้วยนะครับน้ำส้มกล้วยเนี่ยเราทำจากน้ำส้มกล้วยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งทำจากกล้วยโบราณก็คือกล้วยทองส้มนะครับไอ้ตัวเนี้ย มาทำเป็นน้ำส้มกล้วยสำหรับปรุงอาหารนะครับไว้แกงส้มตำอาชาดต้มส้มต้มยำนะครับไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยที่สวนอาจารย์พลของเรานะครับ เหมาะสำหรับพวกที่รักสุขภาพนะครับตรงนี้ ทำกับ กล้วยส้มกล้วยโบราณร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับรสชาติมันจะนิ่มนะครับนิ่มนิ่มและสามารถเก็บได้นานนะครับยิ่งไว้นานยิ่งอร่อยครับตอนนี้ที่กลุ่มข้าวเดินตามพ่อสวนจ่าพลเรา ปลูกโกโก้ไว้เยอะนะครับก็ประมาณ สี่หมื่น ฝาต้นนะครับในกลุ่มตอนนี้เราสามารถ ผลิตเป็นช็อกโกแลตนะครับช็อกโกแลตเราสามารถผลิตช็อกโกแลตแท่งได้นะครับมีตั้งแต่ milk chocolate หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ dark chocolate นะครับ แล้วก็ช็อกโกแลต ชงนะครับมีเรียบร้อยแล้วนี่คือสำหรับผู้ที่รักสุขภาพแล้วอันต่อไป เราก็มีเผื่อไว้สำหรับเด็กนะครับเราเพื่อที่จะทุกเพศทุกวัยนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือน้ำย่านางสกัดเย็นนะครับน้ำย่านางสกัดเย็นนี่น้ำย่านางร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสกัดเย็นสำหรับผู้ที่ สุขภาพนะครับสรรพคุณนี้มีความหลากหลายนะครับน้ำย่านางนี้เราสำหรับพวกบำรุงไตบำรุงหลายตัวนะครับน้ำย่านางเนี่ยเหมาะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพนะครับยังไงก็ลองดูนะครับสินค้าที่เราจะแนะนำก็คือชาหญ้าหวานนะครับชาหญ้าหวานนี้สำหรับพวกที่รักสุขภาพนะครับนี่เราทำเป็นชาชงพร้อมดื่มแต้มน้ำตาลนะครับแล้วเราก็ ใช้เป็นดื่มตอนเช้าเช้ารสชาติหวานนะครับแต่ว่าน้ำตาลนี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้คือชาหญ้าหวานน้ำผึ้งเดือนห้านะครับจากกลุ่มข้าวเดินตามพ่อนะครับที่สวนจ่าพล นะครับอันนี้เรามีน้ำผึ้งเดือนห้าซึ่งได้รับรางวัล ชนะเลิศการันตีนะครับจากของดีเมืองป่าบอนนะครับอันนี้เป็นน้ำผึ้ง อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอีกตัวที่เราจะแนะนำก็คือ น้ำบูดูนะครับข้าวยำไอโซนะครับข้าวยำไอโซที่กลุ่มข้าวเดินตามพ่อซึ่งเราก็ได้รวบรวมมีข้าวยำของอร่อยนะครับมาลิ้มยอมชมได้รสชาติต่างใต้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเราก็จะมีแนะนำอาหารอีกตัวหนึ่งก็คือปลาดุกร้านะครับปลาดุกร้าซึ่งอร่อยที่สุดในสามโลกนะครับละลายในลิ้นปลาดุกร้าของกลุ่มข้าวเดินตามพ่อเราอร่อยกินแล้วจะติดใจนะครับรสชาติจะไม่เหมือนที่อื่นนะครับแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือน้ำพริกไตปลาแห้งนะครับกลุ่มข้าวเดินตามพ่อของเราก็มีไอชิมไอชมนะครับเราก็มีงานหัตถกรรมด้วยนะครับซึ่งเป็นการตำลูกปัดมาโดรานะครับซึ่งตอนนี้เราได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเขตแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังแข่งขันสู่ระดับประเทศนะครับรอลุ้นกันลูกปัดมาโดราซึ่งเครื่องเป็นระดับทางใต้ของเรามีให้ชมให้ให้ดูประดับนะครับเรายังมีผลไม้หลากหลายนะครับวันนี้เราก็ไม่ชมก็คือสละ อินโดนะครับซึ่งกลุ่มข้าวเดินตามพ่อของเรารสชาติจะไม่เหมือนที่อื่นนะครับและการันตีด้วยรางวัลที่หนึ่งของระดับจังหวัดนะครับแล้วก็เป็นพืชอัตลักษณ์ของจังหวัดพัทลุงนะครับเราก็ยังมีมูลไส้เดือนแห้งนะครับ สำหรับเป็นพวกที่ปลูกพืชออร์แกนิกอะไรแบบนี้นะครับเราสามารถ นำมูลไส้เดือนแทนปุ๋ยเคมีได้นะครับที่สวนได้ปลูกข้าวยาไซนะครับและมีตู้เย็นของพ่อ นะครับมีพืชผักหลายอย่างและข้าวยาไซเนี่ยเป็นข้าวโบราณของจังหวัดพัทลุงนะครับได้แล้วกำลังสูญพันธุ์ไปตอนนี้สวนจ่าพลได้รณรงค์ปลูกไว้นะครับและกิจกรรมต่อไปเราจะมีการกางเต็นท์บนหัวนาตกปลาในนาข้าวนะครับซึ่งมีกิจกรรมหลากหลายแดดล่มลงตกเมื่อใดเดี๋ยวจะแจ้งให้ทีมงานและพรรคพวกทุกคนทราบครับถ้าใครสนใจเข้าไปดูได้นะครับที่กลุ่มข้าวเดินตามพ่อ ตำบลป่าบอน จังหวัดพัทลุงนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด ห้า หก ห้า สี่ สาม หก สาม เก้าหรือว่าเพจข้าวเดินตามพ่อสวนจ่าพลนะครับแล้วเราจะได้รู้ว่า เรามีดีมากกว่าที่คุณคิดครับสวัสดีครับ